เมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่อุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองจังหวัดสมุทรปราการ อาจารย์อรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีได้มาเป็นประธานพิธีเปิดงานฮาลาลสมุทรปราการ สู่สุดยอดฮาลาลไทย ตามที่นางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกับนายไพศาลพรหมยงค์ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกันจัดขึ้น โดยมีนายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ในฐานะพ่อเมืองได้ขึ้นกล่าวถึงความรู้สึกยินดีที่องค์การบริหารส่วนจังหวัด และคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการ ได้ร่วมกันจัดงานฮาลาลสมุทรปราการ สู่สุดยอดฮาลาลไทยในครั้งนี้ นอกจากนี้ภายในงานยังได้รับเกียรติจากนายสุพจน์ภูติเกียรติขจร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพลตำรวจตรีวิชิตบุญชินวุฒิกุล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวประภาพรอัศวเหม นายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ นายสมศักดิ์แก้วเสนา ปลัดจังหวัดสมุทรปราการ นายวัฒนาเจริญจิต นายอำเภอเมืองสมุทรปราการ นายวิมลมงคลเจริญ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายสมควรชูสวัย ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด และสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ คณะผู้บริหาร คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสมุทรปราการ เข้าร่วมพิธีเปิดงานยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ โดยงานฮาลาลสมุทรปราการสู่สุดยอดฮาลาลไทย เป็นการรวบรวมอาหารฮาลาลที่หลากหลาย รวมถึงอาหารอร่อย ทั้งไทยจีนมาลายู ในมาตรฐานฮาลาลมากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า พร้อมจัดประกวดสุดยอดอาหารฮาลาล อาทิเช่น ข้าวหมกไก่จากตัวแทนร้านค้าชื่อดังภายในจังหวัด โดยมีกรรมการตัดสินข้าวหมกไก่ จากนางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นางสาวประภาพรอัศวเหม นายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการ นายสาโรจน์สุดใจดี ผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารอาหรับ และเชฟยาคูบ เจ้าของร้านแฟตแลมมาเป็นกรรมการตัดสิน โดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้
รับรองนี้ทั่วประเทศทั่วโลกมั่นใจและเชื่อมั่น ฉะนั้นเนี่ย การมีคุณภาพชีวิตที่ดี กับสินค้าที่มีมาตรฐานได้รับการมาตรฐานจากฮาลาลเพราะนั้นความเชื่อมั่นไม่ว่าจะเป็นทุกกลุ่มไม่ไม่จะต้องเป็น พี่น้องชาวมุสลิมอย่างเดียว ทุกชาติทุกภาษาทุกศาสนาเราสามารถที่จะ ใช้บริการนี้ได้หมดบริโภคได้หมดค่ะนั่นคือข้อดีมากๆค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คืออยากให้สิ่งนี้เนี่ย คืออยากให้ทั้งเด็กผู้ใหญ่มาได้หมดนะคะมาได้หมดนะคะแล้วก็อากาศร่มเย็นๆเนี่ยสิมันจะมาได้แล้วค่ะเพราะเดี๋ยวจะกินไม่ทันเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือโดยเฉพาะอาหารจะขายหมดก่อนนะคุณผู้ชมค่ะจะขายหมดก่อนนะคะนะคะก็ขอให้มาเที่ยวกันค่ะ เที่ยงวันจนถึงสามทุ่มตรงนะคะที่อุทยานการเรียนรู้หอชมเมืองสมุทรปราการค่ะ